ตลาดนัดบ้านขามเปี้ยนี่ ขายพันธุ์ไม้เลยครับนี่ จากฟาร์มหยังครับ จากฟาร์มหยังครับ
บ้านดงไม้งาม
บ้านดงไม้งามเนาะ ค่ะ จากฟาร์มบ้านดงไม้งามเลยครับ ใครอยากได้แนวไหนไปปลูกมาเอาครับ ใครอยากได้แนวไหนไปปลูกมาเอา แสงแดดขึ้นนี่เนาะ อยู่ตลาดนัดบ้านขามเปี้ยมีทุกนัดเลยครับนี่ ผักอีตู่ บักพริก ผักพาย ผักพายบ่มีหรอกครับ มีแต่บักพริกครับ
กัญชาก็มี
กัญชาก็มีบ่ เขาบ่ว่าให้บ่
กัญชาบาทบ่ เขาเปิดซีรีส์แล้ว
ก็กัญชาก็มีครับ เบี้ยพริกผักพาย อันนี้เฒ่าแก่ผู้ชาย อันนั้นเฒ่าแก่แม่ญิงครับ ครับ บักเขือ ผักกะหล่ำปีมันบ่เหี่ยวบ่ คือเอามาจั่งซั่น
ปียางงามครับ กะหล่ำปี
มาจากภูทับเบิก มาจากเพชร
เอาไปปลูกคือเอาไปกินเลยน่ะ
เอาไปถ่ากินเลยครับ
อ๋อ
หัวหนึ่ง 4 กิโล เอามาจากภูทับเบิก
อ๋อ ราคาจั่งใดเนาะ
50 บาท
50 บาท อ๋อ ต้นละ 50 บาท กะหล่ำปีครับ ได้กินเลยเลยครับ บ่ต้องไปหดน้ำอีก ได้กินเลย บ่ต้องหดน้ำอีก
เพชรบูรณ์
เบี้ยบักฮุ่ง เบี้ยบักพริก ผักพายบ่มีครับ มีแต่บักพริก เออ ผักอีตู่
อีตู่
ดอกดาวเรืองครับ ดอกดาวเรืองครับ
ดอกราตรีก็มี
ดอกราตรี
ดอกราตรี ดอกราตรีสวยๆ
นี่บ่ดอกราตรี
ครับ ดอกราตรี
ครับ
แคบ้านแคป่า
โอ้ย แดงงาม แคบ้านแคป่าก็มีครับ อยู่ข้างหลังนั่นครับ แคบ้านแคป่าก็มีครับ เข้ามาครับ เข้ามา เข้ามา เดี๋ยวก็เบิดได้ครับนี่ เบิดก่อนเสียใจบ่ได้เลยครับ
เขียวเสวย โซกนั่นก็มีผมว่า
อ๋อ เจ้าของมันมาเขียวเสวย เบี้ยม่วงก็มีครับ
มีดอกไม้เป็นงามๆ
เบี้ยม่วงก็มีครับ
เดี๋ยวผมสิ
งามๆ
ท่องสมุดสิ มื้อนี้ผมจะเข้าไปอยู่
เตี้ยดำเนินเนาะนี่เนาะ เตี้ยดำเนินบ่นี่
แม่นครับ
เตี้ยดำเนิน ดำเนิน บักฮุ่งพันธุ์เตี้ยดำเนินเนาะ
เตี้ยของเขาเป็นหน่วยแล้ว
สีขาวสีหยังเอามา
แค่ออกดอกกันนี่เนาะ ตัวนี้พันธุ์สำเร็จรูปครับ พันธุ์สำเร็จรูปนี่ใครอยากได้ครับ ซื้อเอาเลยครับนี่ จากบ้านดง